Disneyland ทำอะไรทำไมใครๆก็หลงรักนะคะ อันนี้นะคะเป็นชื่อหนังสือเลยนะคะ และวันนี้นะคะเนยจะมาให้ 5 เวทมนต์นะคะ ที่จะช่วยให้คุณนะคะ สามารถที่จะทำงานได้อย่างราบรื่นค่ะ เวทมนต์ที่1นะคะ ก็คือเรื่องของการทลายกำแพงในใจคนค่ะ จริงๆแล้วการทำงานอ่ะเรื่องงานอ่ะมันเป็นเรื่องรองนะคะ หลายคนก็คือเรียนรู้ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันยากก็คือคนเนี่ยแหละค่ะที่ยาก เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยจะทำงานเนี่ยเราต้องเข้าไปหาคนนะคะ เราจะต้องรู้จักก่อนค่ะว่าคนแต่ละคนเขาเป็นยังไงนะคะ แต่ละคนก็มีการต้องเข้าหานะคะ ในวิธีการที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราจะต้องเรียนรู้นะคะเรื่องของคนค่ะ และเวทมนต์ที่2นะคะก็คือเรื่องของจงเผชิญงานที่อยู่ข้างหน้าแบบ จริงจังอะจริงจังนี่ไม่ได้แปลว่าเครียดนะคะ แต่ว่าจริงจังคือการแบบมุ่งมั่นตั้งใจ ฉันจะทำงานแบบจริงจังแบบ คือทำให้สุดตามศักยภาพที่เรามีนะคะ เรามีศักยภาพเท่าไหร่เราขุดออกมาให้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือการทำงานอย่างจริงจังนั่นเองค่ะ และเวทมนต์ข้อที่3นะคะ ก็คือเรื่องของว่าให้เรานึกเสมอค่ะว่าในการทำงานเนี่ยคล้ายๆกับการที่เราเนี่ยมา แสดงโชว์ค่ะทำไมถึงมาแสดงโชว์รู้ไหมคะ เพราะว่าเราต้องคิดอยู่เสมอค่ะว่าเวลาที่เรามาทำงานนะคะ มีคนที่มาแอบมองเราอยู่ตลอดเวลา มีคนอื่นที่เขาคิดไม่ดีนะคะ คอยจะมาจับผิดเราค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ เราควบคุมคนอื่นไม่ได้ สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องวางตัวให้ดีนะคะ เราต้องแต่งกายดีทำหลาย ๆ อย่างนะคะ ให้รู้สึกว่ามีคนเนี่ยจ้องจับผิดคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ และข้อที่4นะคะ เวทมนต์ที่4ก็คือทำงานให้มันแบบ over expectation คือทำงานให้มันเกินคาดหมายค่ะ เพราะฉะนั้น แต่ว่าเราไม่ใช่ทำงานแค่สักแต่ว่าเราทำงานส่งนะคะ แต่ว่าเราทำงานให้เหมือนกับงานนี้มันเป็นงานสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นงานแอดมิน งานใหญ่งานโปรเจกต์หรืออะไรก็แล้ว แต่ให้เรารู้สึกว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถค่ะ แล้วคุณจะทำมันอย่างแบบเต็มที่เลยนะคะ และข้อสุดท้ายเวทมนต์ที่ 5 เลยนะคะ ก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคนที่กระตือรือร้นเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างแรงจูงใจนะคะ ปล่อยพลังบวกให้กับ environment สังคมในการทำงานได้ด้วยค่ะ คุณเคยเจอคนที่เขาแบบรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า พลังโดนหายไปไหมแบบ แบบฉันก็ไม่รู้อะไรเงี้ย อันนี้พยายามเอาตัวออกห่างนะคะ ถ้าคุณสนใจคอนเทนต์สาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามที่เพจ Passion to Win นะคะ